สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้ก็มีกันในเกม Poke Saga นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนครับ มาหานะครับในส่วนของสกิลลึกลับกันนะครับที่เป็นแผ่นดิสสกิลครับก็มีหลากหลายวิธีนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมมีอยู่ประมาณ 11 วิธีนะฮะที่จะ หานะครับสกิลนะครับลึกลับนะครับ CD สกิลให้ได้ จำนวนเยอะๆนะครับเดี๋ยวจะเป็นไงตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะสำหรับหน้าตาของมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมเนี่ยที่เป็นสีเนี่ยสีขาวนะครับระดับ1เนี่ยระดับ2ระดับ3ระดับ4ไล่ไปเรื่อยนะ แล้วก็ตีระดับแบบใหม่นะครับมีอยู่5 6 สี5สีนะครับผม ก็มีวิธีหลากหลายเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูวิธีที่ได้นะครับโดยทั่วไปนะฮะ ผมจะแบ่งแยกเป็น2กรณีนะครับก็คือ สิ่งที่เราได้แน่ๆนะครับวิธีที่เราได้แน่ๆกับอีกวิธีนึงคือต้องรอช่วงกิจกรรมนะครับมันมาเป็นช่วงเวลานะเรามาเริ่มกันที่นะครับในส่วนของที่เราจะได้กันแน่ๆเนาะก็กดมาที่ในส่วนของกิจกรรมครับ แล้วก็ไปที่ VIP สุดคุ้มนะ นี่ครับถ้าเป็น VIP ระดับสูงหน่อยนะก็จะได้นะครับ เป็น Hidden Machine นะ ที่เป็นสีต่างๆนะครับไล่ไปเลยนะฮะเนี่ย ก็เริ่มจาก7 VIP 13 VIP 14เห็นไหมฮะ VIP 16นะครับ17 18 19ไล่ไปนะครับ20นะฮะได้แน่ๆนะ แล้วก็วิธีถัดไปนะฮะก็ให้เข้ามาที่ภารกิจสนุกนะฮะ นี่ครับภารกิจสนุกได้ตรงไหนนะฮะได้ตรงนี้ครับพอเราสะสมครบ 1,000 แต้ม จะได้ตรงนี้ครับ Hidden Machine แบบระดับ Master นะ2ชิ้นด้วยกันนะ ในคลิปนี้นะผมจะอธิบายทุกสีเลยนะผมไม่ได้เจาะจงเฉพาะเป็นสีทองนะฮะก็คือหามาให้หมดนะครับวิธีหามานะ วิธีที่3นะฮะ ก็ง่ายๆทุกคนทำได้อยู่แล้วครับไปที่เช็คอินนะฮะนี่ครับมันจะมีเช็คอินอยู่นะ ประมาณช่วงราวๆวันที่12แหละนะครับจะได้เป็นแบบว่าระดับนะครับแบบใหม่นะ อาจจะเป็น ระดับ2ระดับ3ระดับ4นะแต่ว่าเป็น แบบใหม่ถามว่าแบบใหม่เป็นยังไงใช่ไหมฮะ มันจะมีแบบเก่ากับแบบใหม่นะครับถ้าแบบเก่าจะเป็นแบบนี้นะฮะให้ดูนะครับตัวอย่าง ถ้าเป็นสกิลลึกลับแบบเก่านะครับ นี่จะเป็นพวกไอเทมธรรมดาแบบเก่าเนี่ยก็คือจะบวกแค่เลือดอย่างเงี้ย เขาเรียกแบบเก่านะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบใหม่จะเป็นแบบไหนนะฮะแบบใหม่มันจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยที่มันจะ ตีเกี่ยวกับตีธาตุอะธาตุต่างๆเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียกแบบใหม่นะครับ มันจะเป็นสกิลโจมตีเฉพาะธาตุนะครับอย่างเงี้ยเขาเรียกแบบใหม่แบบใหม่นะ อย่างเงี้ยเขาเรียกแบบใหม่สังเคราะห์แสงเนี่ยเขาเรียกแบบใหม่ถ้าแบบเก่าก็จะเป็นแบบพื้นฐานธรรมดานะครับ โอเคนะประมาณนี้เข้าใจตรงกันนะครับ วิธีที่ 4 ครับหาได้จากไหนครับวิธีที่ 4 หาได้จากป้ายการต่อสู้นะ ก็ให้เราทำภารกิจในเกมนี่แหละแล้วก็ปลดล็อกเลเวลไปเรื่อยๆนะครับมันจะได้อยู่ ช่วงราวๆเลเวล15นะครับเนี่ยจะได้3อันนะครับประมาณนี้นะ ไล่ไปอีกเรื่อยๆนะครับมันก็จะได้ของอยู่นะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้แหละครับ ก็ลองมาทำกันดูนะครับสำหรับป้ายการต่อสู้เนาะ คิดว่าทุกคนทำกันเป็นอยู่แล้วแหละนะฮะผม ต่อมานะครับวิธีที่5นะครับวิธีที่5เนี่ยก็จะโคตรง่ายนะฮะก็ให้ทุกคนเข้ามาที่ร้านค้านะครับนี่ครับบางทีมันก็จะมีตัว hidden machine ตัว Disc Skill ขายตรงนี้นะ ก็อาจจะใช้เพชรซื้อหรือไม่ก็เป็นเงินนะครับซื้อนะครับ แล้วก็จะมีอีกร้านหนึ่งนะครับที่เป็นร้านสหพันธ์อันนี้จะใช้แต้มสหพันธ์ในการซื้อเนาะ200แต้มครับจะเป็นระดับนะครับเป็นแบบระดับเทพแบบใหม่นะ สีม่วงๆชมพูเนี่ยนะครับ แล้วก็300แต้มเนี่ยจะใช้เป็น hidden ซื้อ hidden machine ระดับ master ได้ที่เป็น skill แบบใหม่อะไรประมาณนี้นะ ก็มาดูได้จาก2ร้านนี้นะ ต่อมานะครับที่ทุกคนจะได้กันทุกวันอยู่แล้วนะครับวิธีที่6นะ วิธีที่6เนี่ยให้ไปลงโปเกมอนวุ่นวายนะฮะเมื่อเราลงมาแล้วเนี่ยเราจะได้ไอเทมนี้ครับเห็นไหมฮะ เราลงโปเกมอนวุ่นวายจะได้เป็น disc แบบปกติสีเขียวนะได้อยู่แล้วนะ เนี่ยถ้าลงโปเกมอนวุ่นวายอ่ะจะได้อยู่แล้วนะ เนี่ยเราก็มารับไปนะครับอันนี้เป็นรางวัลรอบนะ แล้วก็รางวัลอันดับด้วยก็จะได้อีก1อันนะอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราได้ลำดับดีแค่ไหนเนาะ เนี่ยถ้าลงโปเกมอนวุ่นวายเราก็ได้เนาะ ประมาณนี้นะอันนี้ทุกคนน่าจะลงไปกันอยู่แล้ว ต่อมาครับมาดูในส่วนของ วิธีที่7กันบ้างนะครับ วิธีที่7เนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ โดยที่เราเนี่ยจะต้องไปลงหมวดการแข่งขันอยู่หมวดหนึ่งนะ ก็จะเป็นหมวดที่ทุกคนลงกันอยู่แล้วทุกๆวันนะครับก็จะเป็นหมวดนี้เลยนะฮะ มันจะเขียนว่านะครับแชมเปี้ยนลีกนะฮะก็คือ การจับคู่แข่งนะครับถามว่าได้ยังไงเอางงกันใช่ไหมฮะได้ยังไง อ่ะรางวัลที่ได้ยังไงก็คือกล่องม่วงกล่องนี้นะครับกล่องม่วงกล่องนี้เลยไม่ใช่กล่องม่วงขออภัย กล่องสีฟ้านะครับกล่องนี้นะ ก็เป็นกิจกรรมรายวันนะฮะก็ให้เรานะครับทำการนะครับจับคู่ให้ได้ขั้นต่ำก็คือ8คู่นะ8รอบนะครับใน1วันเนี่ยระบบเนี่ยจะสามารถเข้าไปเล่นได้10ครั้งนะ เราเล่นแค่8ครั้งเราจะได้มาหมด4กล่องนะเราเปิดมาจะได้4อันนะครับเป็นดิสกิลนะ แบบใหม่ด้วยนะ ก็ไปลองทำกันดูนะครับ7วิธีนี้ครับก็เป็น7วิธีที่ได้แน่ๆนะครับทุกคนทำได้นะครับ ต่อมานะครับมันจะมีอีก4วิธีนะครับ ที่ทุกคนก็สามารถทำได้เช่นกัน แต่ว่าเราจะต้องเฝ้ารอกิจกรรมนะครับ โดยนะฮะกิจกรรมที่ผมแนะนำเลยนะครับ ที่เจอบ่อยๆเลยนะ ที่เจอบ่อยๆเลยนะครับ ก็คือ กิจกรรมประมูลนะ กิจกรรมประมูลนะครับ ก็ปกติแล้วมันจะประมูลกันทุกตอนเที่ยงถึงบ่ายโมงใช่ไหมครับ ก็มันจะมีนะครับในบางวันเนี่ยมันจะมีตัว Hidden Machine เนี่ยตัว Disc Skill เนี่ย มาไว้ตรงนี้นะ เราก็มาลองประมูลดูกันได้นะครับ ต่อมานะครับอีกอันนึงครับก็จะเป็นในส่วนของวงล้อนะครับ บางวันนะครับมันก็จะมีวงล้อสุ่มนะฮะ ได้พวกCD Disc Skill นะครับตรงนี้นะครับ ก็ต้องคอยติดตามกิจกรรมให้ดีนะ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่ผมเจอบ่อยๆ ก็เป็นกิจกรรมปาฏิหาริย์นะสำหรับ รอบนี้ยังไม่มีนะที่เป็น CD Disc Skill ตรงนี้นะครับ บาง กิจกรรมนะครับก็มีนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามดูกันอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้ตอน 10 โมง9โมงเช้าครับจะมีการรีนะครับ กิจกรรมทั้งหมดทุกวันศุกร์อยู่แล้วนะ อีกอันนึงครับที่ผม แนะนำเลยนะครับ ที่ทุกคน ควรจะทำกันเลยนะครับ ซึ่ง นะครับสามารถทำได้เลยนะ มีมา 3-4 วันแล้วนะครับ สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เลยนะฮะ เข้าไปที่กิจกรรมนะครับ มันจะเป็นกิจกรรมใช้เพชรนะฮะ เห็นไหมครับ คุณเห็นอะไรหรือเปล่านะฮะ ก็เพียงแค่คุณนะครับใช้เพชรครบ 10,000 เพชรนะฮะ ในการสุ่มกาชานี่แหละนะครับ มันจะเป็นการสุ่ม 10 ครั้งเนี่ยตามกิจกรรมที่โปเกมอนนะครับมาเปลี่ยนไปเรื่อยทุกวันนะ อย่างรอบนี้ก็จะเป็นจูไคร่างพิเศษนะ จูไคของซาโตชินะครับ พอเราใช้เพชรครบ 10,000 เพชรเนี่ย เราจะได้มาเลยนะครับ 190 อันนะ โคตรเยอะเลยนะครับ มันซึ่งต่างจากนะครับ วิธีการหาจาก 7 วิธีแรกมากๆนะ เพราะ 7 วิธีแรกจะได้แค่อัน 2 อัน 3 อันใช่ไหม แต่นี่ครับเพียงแค่คุณใช้ 10,000 เพชรในการสุ่มนะครับ กาชาคุณจะได้มาเลยครับ 190 อันนะครับ ซึ่งผมได้มาประจำนะครับ ถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมนี้ปุ๊บผมจะใช้ทันทีนะ ซึ่งผมใช้ไปแล้วนะครับกับ ID ใหม่เซิร์ฟ626 นะ ซึ่งทำคลิปไปให้ดูแล้วนะครับว่าเฮ้ยผมไปเอา CD ตัวนี้มาจากไหนนะ เยอะไปหมดเลยนะ ซึ่งมันมีโอกาสสุ่มได้หมดนะครับ มันจะออกมาเป็นระดับ 3 แล้วก็ระดับ 4 นะ ก็ไปลองดูกันนะครับ จะเป็นแบบว่า Hidden Machine ระดับ 3 ระดับ 4 แบบเก่านะ แบบพลังเก่านะครับ ถามว่าพลังเก่าเป็นแบบไหนนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยพวกพลังปกติเนี่ยระดับ 3 นะครับ ระดับ 3 ระดับ 4 อย่างเงี้ย ระดับ 3 ระดับ 4 ปกติที่ไม่ใช่ skill โจมตีแบบเป็นธาตุนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือทั้งหมด 11 วิธีครับในการหานะครับ Hidden Machine ครับหรือ CD นะครับที่เอาไว้ ฝึกนะครับ skill ลึกลับนั่นเองนะ ก็หวังว่านะครับทุกๆคนนะฮะจะนำนะครับ แนวทางในการหาไปใช้ประโยชน์ของ ID แต่ละทุกคนเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะแล้วก็กระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพิ่งใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ